โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xAom สกรีนเหมือนเดิมนะครับผมนะในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัวอัปเดตโรกูลอัปเดตใหม่นั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยโรกูลก็ได้เพิ่งอัปเดตใหม่ของทางด้านตัว PKken1 กับทางด้านของตัว Tatara หนึ่งนะครับผมนะเมื่อตอนช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีหรือว่าหกโมงครึ่งนั่นแหละนะครับผมนะซึ่งจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับทางด้านของตัวการ buff ของทางด้าน cooldown ของทางด้านทั้งหางทั้งสองอันนี้เลยนะครับผมนะอ่ะมาเดี๋ยวมาเริ่มมาเลยดีกว่าว่าทางด้านของตัวหางนี้เนี่ยมันจะ buff อะไรมาบ้างซึ่งเดี๋ยวผมขอเริ่มจากทางด้านของตัวทาทาระก่อนนะครับผมนะอ่ะไปทางด้านของตัวทาทาระเนี่ยมาเริ่มกันเลยจะอัพทางด้านของตัวหางขั้นที่หนึ่งนะครับผมนะคือคาคุจาเนี่ยมันไม่ได้อัพนะครับผมคืออัพแต่ทางด้านของตัวหางอันนี้นะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทางด้านของตัว skill E เนี่ยได้ถูกลด cooldown นะครับผมนะจากสองวินาทีเป็นหนึ่งวิครึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่มับ มับอ่ะเห็นไหม cooldown ไวขึ้นนะครับผมนะอ่าแล้วก็จะเป็นทางด้านของตัว cooldown skill R skill R เนี่ยจากสองวิครึ่งเหลือสองวิครับผมอ่าฮะก็คือทุกอย่างเนี่ยก็ cooldown น้อยลงครึ่งวินะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของตัว skill F เนี่ยมันจะเป็นการลด cooldown จาก สามจุดห้า วิเป็น สองจุดห้า วินะครับผมนะแล้วมันบอกว่าถ้าหากคุณพลาดหมายความว่า cooldown เนี่ยมันจะเหลือแค่สองวินะครับทุกคนคือกดตัว F เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเรากดไม่โดนอะ cooldown จะเหลือสองวิเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดโดนเงี้ย cooldown มันจะเป็นสองวิครึ่งดูดูดูอ่าเห็นไหม ก็คือถ้าเกิดโดนเนี่ย cooldown มันจะนานกว่านะครับผมนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของตัวหางทาทาระนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกับทางด้านของตัวหาง PK Ken กันเลยนะครับโอเคครับผมมากันต่อเลยดีกว่าสำหรับทางด้านของตัวหาง PK Ken นะครับผมนะซึ่งหาง PK Ken เนี่ยก็ถูก buff ทางด้านของตัว cooldown เช่นกันนะครับผมนะอ่ะซึ่งทางด้านของตัว PK Ken เนี่ยมันจะถูก buff แค่สองอย่างนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของตัว skill R และ skill F นะครับผมนะซึ่ง skill R เนี่ยเรากดจากสามวินะครับผมนะเป็น หนึ่งจุดห้า วิเร็วขึ้นเท่าตัวหนึ่งคือแบบนี่คือการ buff เลยแหละใช่นี่ถือว่าเป็นการ buff แบบขั้นใหญ่เลยแหละดูดิเรากดตัว E ปุ๊บตัว R ต่อ E ปุ๊บ R ต่ออะไรเงี้ยแม่งแบบโอ้โหสบายเลยคือแบบ cooldown แบบไวมากโอเคแล้วลำต่อมานะครับผมนะจะเป็นทางด้านของตัว skill F นั่นเองซึ่ง skill F เนี่ย cooldown ก็ถูกลดเช่นกันจากสี่วิเหลือสามวินั่นเองนะครับผมนะถือว่าไวดูดูมับ อ่าอ่ามับ มับ มับเออนั่นแหละฮะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับผมสำหรับทางด้านของตัว cooldown ของทางด้าน PK Ken และทางด้านของตัวทาทาระนั่นเองนะครับผมนะก็โอเคผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นั่นเองก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมการอัปโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ